สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้ลุงก็กำลังทำหลังคาที่จอดรถอยู่นะคะ
ช้างสองเชือกใช่ไหมครับ ช้างดอยนะครับ จัดไปนะครับ ช้างคู่นะครับ
ฮะ
กินนี่ก็ได้ไม่ต้องซื้อข้าว อ๋อเอาไปไว้แต่กระเป๋าเป้กัน
ช้างช้าง
ป้าที่ทอดจากหอมกกอก Channel ตามคนนี้เจ้าดันดันด้วยนะเจ้า ถ้าถึงห้าพัน sub ไม่ได้จะเป็นคนภูไทยแล้วนะเจ้า
ครับ โอ้คุณพลดอนนะครับคุณพลดอน
อู้แต่นะเจ้าไม่ได้อู้เล่นนะเจ้าจะถอยรถเออจะถอยรถว่ะจะถอยชุดภูไทยมาละ
สวัสดีนะครับคุณ คุณอะไรคุณช้าง
ถอยรถออกมา
ถอยรถอย่างน้อย
ผม
จะว่าถ้าถอยชุดภูไทยถ้าจะครบห้าพัน
สะกดไม่เป็นนะครับ ช้างเนาะ
sub
ก็โอเคนะครับดูช้างไปแล้วนะครับ
พี่อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะมาตั้งเพ่ มาตั้งนี่อ่ะ
เมียมอาบอกมา
ตั้งด้วยกัน
เดี๋ยวดูมุม
เด้อมาเด้อมาเด้อหัวใจสีโรถ
นี่เจ้าตุ๊กตา Channel เจ้าฉลอง
ให้หัวใจมา
พัน
สวัสดี
ด้วยมาเด้
sub
ค่ะ
อมาเด้อ
ไปตะวาแล้วเจ้า
จ้าฟันบอ
มุมทำงาน
แบ่ง
ห้า
มุมทำงานก่อนนะครับ
แบ่งกัน ใครจะมาคล้องใส่กล้องข้าเจ้ากันแล้วกัน <laughs> อย่า อู้เล่นอู้หัวกันมวนมวน แม่หอมมันจะเป็นคนอู้อย่างแต่อู้แต่อยู่อู้ละอู้แต่อู้แต่น่ะ
บอกบอก เอฟ ซี ด้วยนะว่ากล้องอยู่ใกล้กันเสียงมันเข้าได้
เออ อ๋อขอโทษขอโทษ
เออเพราะไม่ได้อยู่คนเดียว
นั่นนะ นั่นนะ
อาจจะมีเสียงดังเข้าไปก็บอก
ช่วง
เอฟ ซี ด้วยนะเออ
จ้าขอสุมาตัวนะเจ้าถ้าเสียงบัดังไปนี่แต่
ช่วงนี้ก็ยัง
เอฟ ซี ช่องจันหอมกกอกก็
ยังบอกนั่นนะครับ
ถอยบีเอ็มสัก
หาว่าเสียงบัดังก็เลย
เพียงแต่ว่า
คัน
อู้ดังไปหน่อย จันหอม
ถ้า
เห็นไหมเขาบอกว่าถอย
กกอก Channel
บีเอ็มสักคัน
สังกะสีนะครับ
ฮะว่าได้วะ
เห็นไหมเสียงมาก็บอกว่าถอยบีเอ็มสักคัน
สังกะสียังบ่พอครับ
อู้พิษเจ้าสองกันก็จะตายแล้วเจ้ากำลังมดไปแล้วนี่กันหนึ่งเจ้า <laughs> ส่งสองกันวีออดสองกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงพี่จันหอมแล้วกันนะ
เจ้าเจ้า
แอนงานต่อไปทำอะไรต่อ
เจ้า
อ๋อ มีกระเบื้องอยู่ข้างบน
ลงไปทางปุ่นแล้ว
ดีจ้า
นะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
นี่จะหล่น ไปทางไหนหล่นไปทางนั้น
นะคะ เดี๋ยวให้ผู้ชายขึ้นนะคะผู้หญิงไม่ขึ้นนะ
ข้าวหรือยัง
โคตรหลายๆกันนี่เป็นกำลังใจมีเฮ้ยทำไรกล้อง
มาถ่ายคลิปเลยตื่น
ครับ
ตื่นมาก็มาถ่าย
คลิปนี้ขอจบเจ้าอี้นะเจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดช่องจันหอมกกอก
สวัสดีนะครับ
Channel ตัวนะเจ้าขอบคุณ
ผู้หญิงปีนปีนไปข้างบนไม่ได้นะคะ
ทำไมมันไลฟ์ใกล้ๆมันกล้อง
ฮะ เราเราอยู่แถวแถวนี้เนี่ยเสียงไก่แล้วปิดก่อน
เออเห็นเหมาะว่านั่นนะมันจะเหลี่ยมกะ
มามาลูก
เฮ้ยทำไมมันลายวะกล้อง
หลังคายังไม่เสร็จนะครับยังครับยังเหลืออีกประมาณ
กล้องเอาไปมามันห่อนแต่มันลายหมด
สามแผ่น
คุณ จี เอ เอ็ม ไม่เป็นไรค่ะหนุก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 
ประมาณนี้
ได้ผิดคือจ้าพี่หอม
เขาชื่อแก้มหอมครับพี่พี่แหม่มอาเขาชื่อแก้มหอม
ใครชื่อแก้มหอม
สู้ๆค่ะพี่จันหอมค่ะ
จันหอมกกอก Channel
จี อี ที เป็น เอฟ ซี
จันหอมกกอก Channel เจ้า
จ้าครับขอติดตาม
ได้คิดมากแล้วเจ้ายังไม่ได้ลงตั้งแต่ ตั้งแต่ตักบาตรเลยเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้ว เรียบร้อยครับเพราะว่า
อันนี้มันแบบนี้
ทางห้างร้านเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นใส่
ถ้าสมจิตว่าเสียงไก่ขันเข้าไม่ได้เหรอคะ ก็เห็นก็บอกว่าถ้าถ้าไก่ขันจะติดเหลืองก็ยังไม่รู้ค่ะ
ไปตั้งอื่นไปก็ได้แต่แม่แม่ไปทางพุ่งก็ได้
ก็จะมาเป็น ไก่ก็จะมาเบี่ยงเอาไข่ ไข่ไก่น้องพี่เองป้าไก่อะไร อย่างหอม ลองอีกลูก เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเมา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 นะคะทุกคน พี่จำนงสวัสดีค่ะเค้กหอมเป็นชักเลยเลย มาเดี๋ยวสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ กินข้าวเหนียวเฉยๆ
ตอนนี้ลุงกำลังดื่มกาแฟอยู่นะคะ
พี่สวัสดีค่ะ พี่จำนงสวัสดีนะคะเลี้ยงไก่ภาษาอังกฤษภาษาเรากับแม่นอกให้เสียงเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ
เทียบกิจ Channel สวัสดีนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาเยือนช่องเรา
ก็ขอจบคลิป เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะ